ครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลาวหญิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับมาถึงแล้วนะครับ ช่องทรง ชาแนลนะครับ ที่นัดกับ ช่อง ครูหน่อยครับกิตติมาสตอรี่นะครับ ช่องพี่รัน พี่เบาสุรินทร์นะครับ พี่เบาธนพลคนสุรินทร์นะครับ วันนี้จะได้ มีส่วนร่วมนะครับนำโรงทานนะครับมา ร่วมในวันปิดวงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตอนนี้ มาถึงสถานที่แล้วครับรอ แดด แต่เช้าเลยครับ มีลมหน่อยๆ มีแดดมีลม มีแดดมีลม ออกมาจากโคราช ช่วง ตีสองครึ่งกับตีสามครับ ถึงนี้ หกโมงเช้าพอดี เห็นบอกเมื่อคืน เมื่อวานมีฝน ลมหน่อยๆครับ มาเยี่ยมมาเยือน กำลังเริ่ม ขึ้น เต็นท์นะครับขึ้นเต็นท์ กำลังเริ่มขึ้นเต็นท์นะครับ อืม ยังไม่ตื่น สถานที่กว้างขวางครับแต่ ภาวนาให้ปลอดฝนนะครับเนาะปลอดฝน ภาวนาให้ปลอดฝน กำลังขึ้นเต็นท์นะครับน่าจะเป็นเต็นท์โรงทานนะครับผมว่า น่าจะเป็นเต็นท์โรงทานหรือเปล่า เต้นลงทาน <laughs> ขึ้นเต้น เอาเอาเต้นเต้นเต้น เต้นลงทานหรือเปล่าเนาะครับนี่ อืม เต้นที่ขึ้นเสร็จนะครับ ตอนนี้เริ่มกางเต็นท์แล้วครับขึ้นเต็นท์นะครับ หนึ่งสอง สามสี่ ขึ้นแล้วห้าหลัง กับกำลังขึ้นอีกนะครับ ช่วงเจ็ดโมงเช้าครับ ตะวัน ครับแดดดี แต่ก็เริ่มมีขยับเมฆขึ้นมาครับ ท้องฟ้าบริเวณ งานนะครับบริเวณ เวทีวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กำลังขึ้นเต็นท์อีกครับ อีกหลายหลังครับ น่าจะเป็นเต็นท์โรงทานนะครับ เต็นท์โรงทานเต็นท์หลบฝน เห็นบอสโจพูด <laughs> ภาวนาให้ปลอดฝนนะครับเนาะ ภาวนาให้ปลอดฝนนะครับ ครับเริ่มขึ้นเต็นท์นะครับ หลายหลังอยู่ ด้านนู้นจะเป็นห้องน้ำครับ เป็นห้องน้ำครับ สีฟ้านะครับ จะเป็นห้องน้ำครับ ด้านหน้านะครับถนน ครับ ครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว รอช่วงสายๆครับ รอ ครูหน่อยกิติมาสตอรี่นะครับ จะมาอยู่ตรงช่วงไหนครับสำหรับ โรงทานนะครับของ ช่อง กิติมาสตอรี่ ช่องของพี่รัน ช่องของพี่บ่าวธนพลคนสุรินทร์ช่องทรงชาแนลนะครับ คุณไฮ นะครับ และอีกหลายๆช่องนะครับ ต้องรอเช็คจากคุณหน่อยนะครับ กิติมาสตอรี่ช่องกิติมาสตอรี่นะครับ ว่ามีใครด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับที่ร่วมกับช่องกิติมาสตอรี่นะครับครูหน่อย มอบเงินนะครับ หรือจะเป็นร่วมลงทานนะครับ เพื่อ เอฟ ซี หล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นวันปิดวงครับของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ครับเดี๋ยวช่วงสายๆค่อยเจอกันนะครับสวัสดีครับ